มันเป็นวัชพืชนะอบตอบตเขาตักทิ้งหมดในคงในคลองเงี้ย เราเสียดายนะเพราะว่ามันเป็นรายได้ของเราอะ สวัสดีค่ะชวรัตน์มากดีค่ะหรือกระจงบิวตี้นะคะอยู่บางตะเถนค่ะหมู่สิบสี่ ก็คือเริ่มเดิมทีก็คือว่าแม่น่ะทำมาก่อนถ้าจำความได้ก็คือน่าจะตอนเราก็สิบขวบแต่ตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วแล้วก็มาเจอช่วงก่อนโควิดก็คือมันก็คือมันจะนิ่งๆไปเราก็เลย ขายให้แม่ก็คือสร้างเพจขึ้นมาเพจผักตบชวาตากแห้งกันกระแทก by กระจงค่ะอ่ะแล้วพอเราสร้างเพจขึ้นมาก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาติดตามสองสามพันได้มั้งก็พอสมควรนะเราคิดว่าก็ถือว่าโอเคอ่ะเราก็เริ่มขายได้พอขายได้ปุ๊บเราก็เลยต้องมาลงมือทำกับแม่ด้วย ก็คือเริ่มต้นของที่เราจะทำผักตบชวาก็คือเช้าเนี่ยเราต้องไปตัดแต่เช้าเนื่องจากว่าผักมันจะสดเราตัดมาเราล้างมาเลยผักเราจะเป็นผักแม่น้ำต้นมันก็จะนวลเขียวอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราผ่าเข้าไปข้างในเนี่ยจะขาวแล้วมันจะนวลเห็นแต่ถ้าเป็นผักบ่อเนี่ยหรือผักที่อยู่ในน้ำที่มันดำๆเน่าๆเนี่ยต้นมันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วมันจะล้างไม่ออก หลังจากนั้นเราก็จะมาคัดยาวสุดเจ็ดสิบห้าเซนคือมาตรฐานของเขา ที่เราจะใช้ในตะกร้าใบหนึ่งต้นสั้นก็คือเราก็จะมาทำกระเป๋าใบเล็กได้หรือไม่ถ้ามันเล็ก เล็กมากๆเลยเราจะมาทำกันกระแทกที่เขานิยมกันนะคะส่วนที่เป็นต้นที่มันใหญ่เกินขนาดเราจะเอามาผ่าซะ เราจะผ่าออกมาเป็นแบบนี้ เพื่อเราจะไปสานกระเป๋าเหมือนกันแต่จะเป็นอีกชิ้นงานหนึ่งเช่นถักเปียเขาเรียกผักผ่าซีกเราก็จะขายได้อีกราคาหนึ่ง พอเราผ่าเสร็จ หรือว่าเราคัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากไม่ใช่ว่าเราตากไปเลยตลอดแบบเจ็ดวันเลยเนี่ยไม่ได้มันจะลาขึ้นตากวันหนึ่งเก็บขึ้นมามัด แล้วเราก็เอามาเก็บไว้ในร่มเช้าแดดออกเราต้องเอาออกตากใหม่เจ็ดวันแล้วเราก็เก็บใส่ถุง ปิดถุงให้แน่นเลยแล้วก็เก็บไว้ได้เป็นปีนะคะจะไม่มีการเกิดเชื้อราเกิดขึ้น ก็เนี่ยค่ะมีขั้นตอนแค่นี้หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นก็มีที่ที่กระจงทำอยู่นะก็จะมีตะกร้าแมวกระเป๋าตะกร้าใส่ของหรือว่าจะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์แล้วก็อะไรอ่ะแผ่นรับเล็บแมวเป็นชิ้นงานที่ว่าใช้ได้จริงใช้ได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงหลักร้อยหลักสิบเรามีแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งแบบไหน เราส่งต่างประทงประเทศเราก็ส่งนะไอลงไอแลนด์เราก็ส่งลูกค้าสั่งมาขายสิบโลยี่สิบโลสามสิบโลร้อยโลเรามีส่งตลอด